เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายได้รับบาดเจ็บ อวัยวะหรือเนื้อเยื่อใด ๆ ถูกทำร้าย กระบวนการฟื้นฟูทั้งหมด จะเริ่มทำงานขึ้นในร่างกาย เพื่อช่วยให้กลับคืนสู่สภาวะสุขภาพที่ดีที่สุด ไม่นานหลังจากเกิดการบาดเจ็บ เนื้อเยื่อที่ได้รับความเสียหายจะปล่อยสารประกอบบางชนิดออกมา สารเหล่านี้จะเดินทางผ่านกระแสเลือดไปยังไขกระดูก เมื่อสารจากเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บไปถึงไขกระดูก สารส่งสัญญาณเหล่านี้จะบอกให้เซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ในไขกระดูก แบ่งตัวและสร้างเซลล์ต้นกำเนิดใหม่ จากนั้นเซลล์ต้นกำเนิดเหล่านี้จะถูกปล่อยออกจากไขกระดูกเข้าสู่กระแสเลือด แล้วจำนวนเซลล์ต้นกำเนิดในกระแสเลือดก็จะเพิ่มขึ้น ในเวลาเดียวกัน เนื้อเยื่อที่บาดเจ็บจะปล่อยสารอีกชนิดหนึ่งออกมา เรียกว่า Stromal Derived Factor 1 หรือ SDF1 ซึ่งมีหน้าที่ดึงดูดเซลล์ต้นกำเนิดให้เข้ามา เมื่อเซลล์ต้นกำเนิดหมุนเวียนอยู่ในหลอดเลือดฝอยของบริเวณที่บาดเจ็บ และตรวจพบการมีอยู่ของสาร SDF1 เซลล์ต้นกำเนิดเหล่านั้นจะหยุดการไหลเวียน แล้วเคลื่อนตัวออกจากหลอดเลือดเข้าไปในเนื้อเยื่อ ภายในเนื้อเยื่อ เซลล์ต้นกำเนิดจะค่อยๆ เคลื่อนไปยังบริเวณที่เกิดการบาดเจ็บจริง ซึ่งเป็นจุดที่มีการหลั่ง SDF1 ออกมามากที่สุด เมื่อเซลล์ต้นกำเนิดไปถึงบริเวณบาดเจ็บ และสัมผัสกับเนื้อเยื่อที่เสียหาย พวกมันจะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวน จากนั้นค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นเซลล์ของเนื้อเยื่อนั้น ผ่านกระบวนการขยายตัวนี้ เซลล์ต้นกำเนิดเพียงหนึ่งเซลล์ สามารถเพิ่มจำนวนจนกลายเป็นเซลล์เนื้อเยื่อได้หลายพันเซลล์ กระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาตินี้เอง ที่ช่วยให้ร่างกายของเรารักษาสุขภาพที่สมบูรณ์อยู่ได้ทุกๆวันตลอดชีวิต
มังคุดเสริมฤทธิ์เป็นนวัตกรรมธรรมชาติที่ทำจากสารสกัดจากพืช 5 ชนิด มังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง ใบบัวบก ซึ่งได้รับการบันทึกและยืนยันทางวิทยาศาสตร์ว่า ช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ จึงทำให้จำนวนเซลล์ต้นกำเนิดในกระแสเลือดเพิ่มขึ้น เมื่อมีเซลล์ต้นกำเนิดหมุนเวียนในร่างกายมากขึ้น ก็หมายความว่าร่างกายจะมีเซลล์ต้นกำเนิดมากพอ ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการซ่อมแซมและฟื้นฟูเนื้อเยื่อต่างๆ ได้มากขึ้นเช่นกัน